สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วจ้า สาวบ้านป่าพากิน วันนี้สาวบ้านป่าพามากินส้มตำนะคะ ส้มตำไอ หอยนางรมนี่หอยนางรมนะคะพี่น้องดูซิส้มตำสีสัน น่าน่าทานมากอ่ะพี่น้องค่ะดูสิคะ อืม นี่ น่าทานแซ่บๆเวอร์นะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ก็มีบักลิ้นฟ้านะคะบักแข้ง ถั่วพลูนิดหน่อยแล้วก็นี่ อะไรนะ อืม อืมอืมชะอม ชะอมไม่สวยวันนี้ มาค่ะพี่น้อง ชะอมไม่สวย อืม ชะอมแบบ มาจ้า อืม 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 หอยนางรม อืม อืม ตัวเบลอเลย แยก นี่ค่ะ อืม อืม เอามาสูงเนี่ย เอาสูงมานี้ เออเอาไปไหนอิ่มแล้วเหรอ โอ้ลืมน้ำลูก นะคะ ส้มตำปูนะวันเนี้ยปลาร้าเป็นตอนด้วย อืม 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 ผักกระถิน นี่ค่ะ อืม อืม แบบนี้เลยเนาะ นี่ ต้องแบบมากมาย อืม อืม อร่อย ขอบคุณครับ ส้มตำนี่แซ่บมาก ไม่ใส่น้ำตาลนะพี่น้องสัญญาไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ อืม ตำแบบบ้านๆ อืม ชะอมไม่ค่อยสวยนะพี่น้องนะ อืม ใส่ไปเลย เกลียด พิธีตองนะคะ มีมีพิธีวิธีพิธีรีตอง เดี๋ยวก็ยัดเข้าปากเลยพี่น้อง อืม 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 ชะอมแซ่บๆพี่น้อง ตัวใหญ่นะ อืม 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 หวาน สะใจมาก อืม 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 อ๋อ อืม ตอนปลาร้าดูสิ ปู อืม โอ้สะใจ พี่น้องเอ๋ยมา อ่ะ อืม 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 ชะอม ไม่สวยพี่น้องชะอมอันเนี้ย ไม่สวยค่ะ อืม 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 ไม่น่าละกำละห้าบาท ชะอมอ่ะ อืมอืม อืมพี่น้องเนี่ย อืม แล้วก็กินกับส้มตำอืมพี่น้องดูสิ อืม มันก็ ใส่ขิงนะคะพี่น้องอืม อืม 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 กินจะอมให้หมด อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม เดี๋ยวลองน้ำจิ้มดูสิ ว่าจะโอไหม อืม อืม ตัวส้มตำไม่ได้ สู้ไม่ได้ส้มตำ สู้จิ้มส้มตำไม่ได้เลย อืม อืมแซ่บ หิวฮะ อืม อ่ะ กินมาก คอเลสเตอรอลแล้ว อืม หอยนางรมไขมันนะมีไขมัน อืม น้ำจิ้มไม่เลิศ อืมส้มตำเลิศ อืม อร่อยอืม สุด อืม โอเคจ้า อืม อืมกินน้ำยิ่งอร่อยครับพี่น้องค่ะ โอเคค่ะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากนะคะสวัสดีจ้า